ดออากอดาก แสนลำบากหัวใจ โอ้ย ไม่เสี่ยวกันเลยครับนะ สวัสดีตอนค่ำแลงครับนะ น่าจะช่วงบ่ายกว่าๆ โดยประมาณครับ วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามลุงป้าน้าอา คือผู้ใหญ่บ้านปุ้ยเพิ่นว่านะครับเนาะ นี่แหละครับ โอ้ย โควิดมันทำร้ายปอดครับ แต่คิดถึงเธอตลอด มันทำร้ายใจ นี่ครับเนาะ รับจ้างทั่วไปก็ครับผมละครับ นี่ละ ดำนาจ้างทุกวันน่าจะ 300 นะครับเนาะ ทุกทีเลยกูครับ ข้าวเริ่มจะแก่นี่ โอ้ ไม่ใช่ดิ เริ่มจะพอดำ โอ้ย นอนนอนเนาะ นี่ครับ วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาก็จะประมาณนี้ครับเนาะ นี่แหละ ฤดูเขาเรียกว่าฤดูเพาะปลูกหรือเปล่าครับ น่าจะใช่เนาะ อันนี้แหละครับ แล้วถึงฤดูเก็บเกี่ยว โอ้ย ลงทุนไปหลายบาทหลายเงินครับเนาะ <laughs> ผมบ่อยากชื่อเพิ่นเลยครับเนาะ แต่ว่าเบิ่งหน้าก็รู้จักดอก นั่นล่ะ นี่แหละครับ รับจ้างเหมือนผม ไปไหนไปกันครับเนาะ มีเห็ดหาเห็ด มีปูหาปลา โอ้ย ทุกอย่างทุกแนวครับผม ไม่มีอย่างเดียวคือแนวแก้ นั่นนี่หอยเขาว่านั่นล่ะ เมียผู้ใหญ่เพิ่นบอกหาหอยไปนะ เขาบอกกินหอยแรงดีครับ กินนี่แรงไทย กินทั้งหอย กินทั้งกินเลยเป็นแรงดี ไม่มีถอย ว้าวเนาะ โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ เขาบอก
ก็ดำนาได้เยอะนะครับ
นั่นครับนะ เมียผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่ากินหอยแรงดีครับเนาะ แต่ผมกินทั้งหินกินทั้งหอย ผมเลยแรงดีไม่มีถอย อ้าวนะ อันนี้เขาก็จะ
ครับ
นี่ครับเมียผู้ใหญ่เพิ่นนะ
ครึ่งคู่เลยนะครับ
นี่ นี่กันเน่า นี่กันเน่าทุกหน่วยครับนะ โอ้ บ่ได้บอกหอยบ่นี่ นี่แหละเขาเรียกว่าหอยนาปรัง โอ้ ไม่ใช่หอย เขาเรียกว่าหอยหยังวะ หอยเชอรี่แอนนะครับนี่
สีทองก็มี
นั่น เชอรี่สีทองก็มีครับนะ สีแหล่ สีปึก สีหอยก็มีเหมือนกันครับนะ <laughs> โอเคนะครับ ถ้ามาฝากพี่พูดครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอยู่ฝั่งพุ่นนะครับนะ เดี๋ยวเพิ่น โอ้ นี่ครับ รับจ้างทั่วไปเหมือนกันกับผมแหละครับเนาะ โอ้ย ทำทุกอย่างที่เป็นเงินครับ ขายทุกอย่างที่ขายได้ ยกเว้นขายบริการทางเพศ ไม่ขายเด็ดขาด ฟรีครับผม มีแฮงนำกันครับผม